สวัสดีครับ วันนี้จะมาเลี้ยงปลาดุกในโอ่งแบบง่ายๆ เลี้ยงเองที่บ้านได้ ไม่ยาก อุปกรณ์ที่ใช้เลี้ยงก็มีไม่มาก มีโอ่งที่บ้านที่ไม่ได้ใช้แล้ว เตรียมไว้ นำมาเลี้ยงปลาดุกซึ่งเป็นปลาโตเร็ว เลี้ยงง่าย ไม่ต้องดูแลเอาใจใส่มาก เพราะปลาดุกเป็นปลาที่กินเก่ง เลี้ยงด้วยอาหารเม็ด หรือเป็นเศษอาหาร สามารถนำมาให้ปลาดุกกินได้ ซึ่งอาจจะทำให้น้ำเสียเร็วขึ้น อุปกรณ์ที่ใช้เลี้ยงปลาดุกในโอ่ง มีโอ่ง มีพันธุ์ปลาดุก อุยหรือบิ๊กอุยก็ได้ อาหารปลาดุก และที่ขาดไม่ได้จุลินทรีย์ EM ช่วยลดกลิ่นในโอ่ง เวลาเลี้ยงปลาดุกจะเกิดกลิ่นเหมือนน้ำคำ พันธุ์ปลาดุกสามารถซื้อได้ที่ร้านขายพันธุ์ปลา ตัวละประมาณ หนึ่งถึงสอง บาท ซื้อมาปล่อยในโอ่ง ห้าสิบถึงร้อย ตัว ปลาดุกเป็นปลาที่กินเก่งในเวลากลางคืน ควรจะหาผักบุ้งข้างทางเก็บมาปริมาณมากๆ ใส่ลงในโอ่ง เพื่อลดการให้อาหารในเวลากลางคืน หากไม่มีผักบุ้งก็ใช้ผักตบชวาก็ได้ ให้อาหารปลาดุกเช้าและเย็น เมื่อเราซื้อพันธุ์ปลาดุกมาแล้วควรนำถุงมาแช่ไว้ในโอ่งประมาณ สิบถึงสิบห้า นาที จึงค่อยปล่อยพันธุ์ปลาดุกลงในโอ่งเพื่อเลี้ยง เป็นการปรับสภาพอุณหภูมิน้ำไม่ให้ปลาดุกน็อกน้ำ ผักบุ้งเราสามารถเก็บได้ตามข้างทางทั่วไป ซึ่งมีจำนวนมาก ไม่ว่าจะเป็นผักบุ้งก้านขาวหรือก้านม่วง สามารถใช้ได้ทั้งหมด เพื่อเป็นอาหารปลาดุกในเวลากลางคืน เมื่อปลาดุกกินผักบุ้งที่เราเก็บข้างทางหมดแล้วเหลือแต่ก้าน ควรตักก้านทิ้ง เพื่อไม่ให้น้ำในโอ่งเสียง่าย หากน้ำในโอ่งมีกลิ่น ควรเติมจุลินทรีย์ EM ลงในโอ่ง เพื่อลดกลิ่น และปรับสภาพน้ำให้น้ำในโอ่งดีขึ้น การทำให้ปลาดุกโตเร็วควรถ่ายน้ำอาทิตย์ละหนึ่งครั้ง เมื่อเราแช่ปลาดุกในโอ่งเพื่อปรับอุณหภูมิน้ำแล้ว เราก็จะปล่อยปลาดุกลงในโอ่ง พร้อมให้อาหารเลยทันที ปลาดุกเป็นปลาที่เลี้ยงง่ายโตเร็ว แค่ผักบุ้งข้างทางก็หามาให้เป็นอาหารได้ ลองหัดเลี้ยงอยู่กับบ้านได้สบายสบาย สวัสดีครับ